อยากฟังเพลงไหนเดี๋ยวให้ลูก นะครับนั่งข้อเคลียร์กับพี่น้องไป นะครับน้องน้ำหวาน วีรยากับน้องน้ำฟ้าดาวิกาเพชรลำเพลินนะครับสองพี่น้อง ตระกูลนอ <laughs> เอาจังหวะกลางๆไหม
แบคทีเรีย
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกำลังใจให้ลูกนะครับ มืออื่นก็ส่งคาน้ำมูกน้ำมัน ค่ารถคาล่าให้เขา ลูกทุกคนนี่แหละอยู่นี่ผู้ใดสิกลับแน่ นะครับไปมา นะครับเดี๋ยวจะแจ้งข้าวแจ้งข้าวพี่น้องสุขสุขคน วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ มาแล้ว ยังไม่รู้
ใจ ผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปีผู้บ่าวอุบล คนไกลอายบ่ยายดีถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้าโครงทุกครั้ง เคยข้างนางรองทุกครา เกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งก่อสัญญาเหงาใจ จังได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออา รถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยื้อใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์ครั้งเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์ขอให้ทางอายอยู่นางรอ เป็นจังได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายอยู่นางรอ
นะครับคอยทางที่นางรองนะครับน้องน้ำฟ้าดาวิกาเพชรลำเพลินนะครับจบกันลงไป นะครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทำหาแม่ลุงดาวแล้วกลับบ้านตัวซีแมนครับสวัสดี